สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินสุภาพุทธคกนะคะ วันนี้เรามาแต่งหน้า everyday look ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทาลิปมันนิดนึงนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทาเจลแตงกวานะคะ เพื่อให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นค่ะ ต่อไปเราก็ลงครีม BB แตงโมนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วหน้าค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ทาแป้งนะคะ ทาให้ทั่วหน้าเลยค่ะ แล้วก็ทาคอด้วยนะคะ ต่อไปเราก็ปัดแก้มนิดนึงนะคะ ต่อไปก็ทาลิปสติกแบบบางๆนะคะ อยู่บ้าน แบบเบาๆค่ะ ปัดคิ้วนิดนึงค่ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราก็มาหนีบผมกันสักนิดนึงนะคะ เพื่อแบบให้ผมแบบมีระเบียบ ดูเรียบๆสะอาดสะอาดนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ลุคอยู่บ้านค่ะ